I received a telepathic communication from the monitor.
สวัสดีทุกท่านนะครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Sky9TV ดีครับผม ท่านอยู่ในเกมมือถืออีกแล้วนะครับ มีเกมมาแนะนำกันอีกแล้วนะครับ เป็นเกมแนวตั้งแต่มีภาษาไทยนะทุกคน บรรยากาศภาษาไทยเลยนะครับ เราสามารถอ่าน
I'm sending you coordinates to a backup Batcave.
เนื้อเรื่องไปได้ เลยนะ แต่ว่าผมก็เหมือนเดิมครับ กด skip แล้วก็ไปงงเอาข้างหน้านะครับผมนะ ไปเลยนะครับ เอาละ เริ่มเกมมาเราก็ทำการช่วยเหลือฮีโร่มา2คนนะครับ เสร็จแล้ว
Where I am.
ก็มาอยู่โผล่ที่ใต้ดินเนาะ
Green Arrow.
เป็นฐานทัพนะครับ Green Arrow นะครับ ธนูเขียวนะครับ ไป
If he trusts you,
กด
so do I.
skip ไปเรื่อยๆนะครับ เขาให้ทำการซ่อมแซมพื้นที่ตรงนี้นะ ครับ
The war room and reboot its basic systems.
นี่กดเรียบร้อยไปนะครับ โอเค
Okay, the war room's been activated and systems are
หลังจากนั้น
War room needs medical attention and fast. She took a bigger dose of the toxin to protect me.
เหมือนโรบินฮูดเลยเนาะ กดข้ามไปนะครับ อัปเกรดห้องปฏิบัติการแล้วนะครับ โอเค แล้วก็จะได้รับของรางวัลมา
Has a medical bay. Diana saved me.
ข้ามไปข้ามไป
To let her down.
โอเค ซ่อมแซมไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มต้นก็ให้ทำการสร้างฐานให้มั่นคงนั่นแหละนะครับ แล้วก็นำฮีโร่ที่บาดเจ็บมารักษานะครับนี่นะ
She'll recover with time.
แหม
Power in the medical bay is at a bare minimum.
โรงไฟฟ้าเหรอมา
It'll take her days to provide more power to different facilities within the Batcave.
ผมไม่ได้อ่านนะ
Increase their efficiency.
ผม เล่นแบบเดาเอานะครับ โอเค แล้วก็ซ่อมแซมไปเรื่อยๆนะ
Sounds good to me.
เตรียมฐานให้ มันมั่นคงนะครับ
Be nice to have the lights.
สร้างโรงไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รางวัลมา โอเค หลังจากนั้นเขาให้แตะไปที่ตรงนี้โรงไฟฟ้าเหรอ ทำการอัปเกรดซะนะครับ ก็อัปเกรดไปด้วยเงินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็บวกพนักงานสำรอง ชึบแต่งตั้งให้ไอ้หมอนี่ทำการ
Power plant's efficiency's up, huh?
จัดการ เรื่องไฟสำรองเหรอ
Of course it is.
โอเคข้ามไปนะครับ หลังจากนั้นฮีโร่ของเราก็ฟื้นตื่นจากการหลับไหลนะครับ นี่ กดไปเลย โอ้ Wonder Woman ว้าวนะ โอเค ได้รับรางวัลนะครับ รับทั้งหมดไปเลย โอเค ตามนี้นะครับ มันจะมี quest ด้วยนะ อัปเกรดนะครับ ก็ทำ quest ด้วยนะครับ นี่ เรียบร้อยนะ เสร็จสับ แบทแมน
Calling the Batcave. This is Batman.
ข้ามไปนะ
Arrival imminent.
แบทแมนกลับมาครับ ไม่
This is the Bat-computer,
วะ
the core of the facility.
โคตรเท่
Partial comms restored.
นี่
Let's see what we can pick up.
กดข้ามไปเลยแล้วกันนะครับ ภารกิจช่วยเหลือแคปวูลีน
It's hard to pinpoint exactly.
นะครับ โอ้วันเดอร์วูแมนนี่
Not now.
แม่ เข้าท่าอยู่
Here's we
นะ
want some detailed response measures.
ครับไป ก็ประมาณนี้มันจะมี quest ให้นะครับ แล้วก็กดไปทำ quest เลยนะครับ ก็ทำการซ่อมแซมพื้นที่เสียหายนะครับ แล้วก็
I'll need more help to construct a shelter that can shelter but communicate.
ยังไงต่อไป
I have another idea, but it's going to take some preparation.
เรียบร้อยนะ ครับ
Give me a hand. Those things Darkseid uses?
กดข้ามไปเลยโรบิน น่าจะเป็นโรบินนะแบทแมน and โรบินนะไอตัวไอ Green เลยนะ Green Arrow อ่ะ ผมว่าเป็นโรบินแน่เลยนะ อ๋อ ให้กดตรงนี้ โอเค ทำการถอดรหัส ปั๊บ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 ปึ๋งเข้าให้ โว้ ชิลสควอตเป็นตำรวจเหรอ โอเค หน่วยซิลเหรอ ใช่มั้งนะ <laughs> ไม่ใช่ อันนั้นชื่อเขา โอเค ไป ถอดรหัสเพิ่ม ปึ๊บอันนี้เป็นทองนะ วู้เมล่านะครับ ได้ฮีโร่มาอีก เป็นฮีโร่หรือว่า การ์ดก็ไม่รู้ แป๊บหนึ่งนะครับ โอเค รับ quest เรียบร้อยนะครับ ปั๊บก็ให้เรียบร้อย มาต่อมา เราต้องเดิน quest ยังไงวะ อันนี้อะไรเนี่ยมี6ถอดรหัสเหรอ ถอดให้หมดเลยนะ ถอดให้หมดเลยแล้วกันนะครับ เพื่อค้นหารางวัลและฮีโร่ นี่ มีเท่าไหร่ถอดให้หมด นี่ นี่ ได้เงินมานะครับ ยังมีอีกหนึ่งอีกเหรอ อยู่ไหนอีกอะ ไม่เห็น อ๋อ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ รางวัล โอเค ได้มาอีกนะ ถอดรหัสเพิ่มเลยนะครับ เป็นการสุ่มไอเทม นะ ไป โอเค เสร็จสับ รับมาอีก รางวัล สีทอง1อัน ถอดไปอีกนะครับ โป้งก็ให้ นี่ โอเค หมดแล้ว ใหม่ ฮีโร่ใช่ไหมโอ้ นี่ไง เราได้มาแล้วนะครับ 4 คน
I will gladly accept
โอ้ มีอัปเกรดได้ด้วยนะ ใช้ตังอัปเกรดฮีโร่ได้นะครับ เนี่ย ต่างๆนะครับ เนี่ยนะครับ อัปเกรดได้นะครับ นะเรามีฮีโร่4คนแล้วนะครับ อัปเกรดได้ เดี๋ยวเราขอดูหน่อย อัปเกรดหน่อยสิ ปึ๊บ ตังจะไม่พอนะ เลเวล2อัปเกรดปึ๊บ เลเวล2อัพทีละคน เลเวล2
Lord Lantis.
ลองดูแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ กลับมาที่ฐานทัพของเรา ก็ quest เราก็ผ่านแล้ว ต่อมา ก็ทำ quest ต่อนะครับ โดยการ สร้างพื้นที่ เดี๋ยวนะ เขาให้ทำอะไรนะ อัปเกรดสนามฝึกเป็นเลเวล1นะครับ
It is good to have the fellowship of I hate to ruin the mood, but it could even have a
ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะ
There's an area of the cave that can assist with that. Let me show you the training nexus.
สนามฝึกจำลองนะครับ ซ่อมซะ แล้วก็เรียบร้อยครับ
A training nexus.
นี่สนาม ฝึกนะครับ
This will be of great use.
โอ้ Wonder Woman
Improve your skills and gain experience.
กับเบคแมน โอเค
That was impressive.
ผ่านไปครับ
Indeed, I feel
กดข้ามไปเลย แล้วก็เขาให้ทำการ
superior to when I entered.
อัปเกรดนะครับ ตาม quest นะครับ แล้วก็แต่งตั้ง เจ้าหน้าที่เหรอ เอาใครไปดีทำงานตรงนี้ 15% กับ 10% ผลผลิตที่ได้มา เจ้าสังเวียนเอาตัวนี้แล้วกันนะครับ แต่งตั้งไป ให้ไปดูแล สนามฝึกจำลองนะครับ เรียบร้อย กดกลับเลย ก็ได้ลองเอา quest มา ก็ทำ quest ไปเรื่อยๆนะครับ ช่วยเหลือแคทวูลีน เฮ้ย แคทวูแมนนะครับ อ๋อ ยัง มันยังล็อกอยู่นะครับ ให้ทำการ อัปเกรด ให้ปลดล็อกโดยการอัปเกรดแชมเปี้ยนนะ โอเค แผนที่โลกมาแล้วนะครับ ปลดล็อกแล้วนะครับ มาเรามาสุ่มมานี่ดีกว่านะครับ ถอดรหัสอีก จะได้ฮีโร่หรือเปล่า ปึ๊บ ได้เงินมานะครับ โอเค หมดแล้ว หลังจากนั้น เราไปดูสิ โรงไฟฟ้า อันนี้ซ่อมให้เสียหาย ซ่อมแซมหน่อยแล้วกันนะครับ มันจะปลดล็อกพื้นที่ไปเรื่อยๆ ฟืบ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  เป็นฐานทัพนะครับ เรียบร้อยนะ กดข้ามไปเลย ได้เพชรมาด้วยนะครับ นี่ ฐานทัพเราประมาณนี้นะ ก็จะมีห้องต่างๆ หลังจากนั้นนี่ quest ใหม่มาแล้วครับ ไปที่แผนที่โลกครับ จะได้ออกไปเมื่อไหร่เนี่ย <laughs> โอเคครับ กดไปเรื่อยๆ Catwoman นะครับ นี่เขารอเราอยู่ เอาละครับ เข้าไปเลย มา ลองผจญภัยสักหนึ่งบทนะครับ ไปกันเถอะนะ ไปก็ไปสิ ทำยังไงอะ เดินเหรอ อ๋อ เดิน ใช้เดินเอาเหรอ เดี๋ยวนะ อ๋อ กดเดิน ฟึบ มาเจอกับแบทแมน หลังจากนั้น กดเดินอีกทีนึง โอเค เจอกับชาวเมืองนะครับ คุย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  กดเดินต่อ ต่อสู้ครับ นี่ครับ เรียบร้อย 1 โอเค เดินต่อครับ ปึ๊บปึ๊บ เอ้า ไม่เก็บตังค์อ่ะ อันนี้ เจออะไร ปึ๊บ เอาแล้วครับ ตัดฉากด้วยนะ การต่อสู้ มา นี่ครับ หมอเป็นทีมนะ ทีมสามีต่อสู้อัตโนมัติ เราดูอัตโนมัติก่อนแล้วกันนะครับ เราสู้ยังไง อ๋อ มี4ครับ 4 ต่อ 5 เอาลุยสิ อ๋อ นี่จัดทีมอัตโนมัติ ไม่ใช่ต่อสู้นะครับ โอเค แล้วก็กดต่อสู้เลยนะครับ อ๋อ มันก็สู้อัตโนมัตินั่นแหละ เราไม่ได้สู้เองนะครับ กดการ์ดเพื่อใช้ skill นี่ ว้าว ตูมให้ นี่ครับ ควันไป ฟันไปเรื่อย มันจะมีแต้ม skill ขึ้นมาให้นะครับ ที่การ์ดฮีโร่นั่นเองนะครับ ถ้าเต็มแล้วเราก็สามารถกด skill ได้เลย นี่ครับ ฟืบ เขาจะลงทันเจ้าเอง อันนั้นเซเลอร์มูนครับ นี่ ยังไง คุณตำรวจนี่ยังไม่เต็มสักที คุณตำรวจเต็มแล้ว ขอดู skill คุณตำรวจหน่อยครับ ตุ้ม ฟืบ เอาละ เจอ นี่ไง เป็นไง ก็ชมการต่อสู้ไปเพลินๆนะครับผม กับการกด skill นั่นเอง แล้วก็ชนะไป นี่ประมาณนี้นะครับ ด่านแรกนะ ก็ชนะไปนะครับ เกมเป็นภาษาไทยนะครับ สบายๆครับ อ่านเนื้อเรื่อง10เรื่องไปก็ได้นะครับผม ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นก็กดเดินหมากต่อหรือเปล่านะครับ ไป เดินหมากต่อเลยนะครับ เจอกับใคร ชาวเมืองนะ ก็คุยกัน คุยไป คุยไป อ๋อ นี่ข้างบนนะครับ ข้างบนเนี้ย เห็นไหม ยังจะต้องเจออะไรหลายอย่างเลย แล้วก็มีบอสด้วยนะครับ ไป ลุยต่อครับ นี่เราเพิ่งจะถึงตัว ไอ้นี่ครับ กล่องรางวัลนะ ฟึบได้แล้ว โอ้ ได้มาเยอะเลยนะครับ เดินต่อครับ แล้วก็มาต่อสู้กับ ลูกกระจอกนี่ครับ ดอกเดียวร่วงไปนะ แล้วก็เราจะไปเจอบอสแล้วนะ ในด่านนี้นะครับ กดข้ามไป กดข้ามไป เดินต่อครับ ลูกกระจอกมาอีกเหรอ โอ้ย นี่ไงดอกเดียวร่วง ไปต่อครับ เก็บตังค์ไปด้วยนะโอเค เอาละ เราเข้าสู่เขต เมืองตรงนี้ครับ เจอ ช่วยเหลือชาวเมืองครับ เสร็จแล้วยังไงต่อ ลุยต่อครับ มาแล้วครับคำเตือน นี่คือบอสใหญ่นะ เอาแล้วตัดฉากแล้วครับ มา เราจะจัดทีมลงนะครับ ปะทะกับบอสนี่เป็นไงเรา ตัวใหญ่ซะด้วย เฮ้ยตูม อ๋อนี่มาช่วยแคทวูแมนแล้วครับ นี่มาโดดมาอย่างเท่เลยนะ อย่างกับดูหนังการ์ตูนนะ เอาเรื่องอยู่นะครับ มา จัดทีมมาอัตโนมัติฟึบ เรียบร้อยแล้วครับ เข้าทำการต่อสู้ได้เลย เริ่มต้น เอาละครับเราก็คอยกด skill ให้กับการนักเตะก็พอนะครับผม เอ้ยการนักเตะอะไรวะการ์ดฮีโร่ปะโถ นั้นฟุตบอลแล้ว นี่ครับไป เลือกเอา นี่ครับ Wonder Woman ซัดไปก่อนหนึ่งดอก แล้วก็ ซิล เอา Wonder Woman พวกมันมาเยอะมากเลยนะครับ โรบินช่วยหน่อย ฟืดเขาให้โป้ง แบทแมนต้องมาช่วยครับ เนื่องด้วย มันเยอะเกินไปเอาแล้วครับ นี่คาถาของข้าจะลงทัณฑ์เจ้าเองแบทแมนมา เจอบอมเข้าไปให้นี่ครับ รถมาอีกแล้วก็นี่ ตูมแตก เรียบร้อยครับชนะไป ประมาณนี้ครับ
Gotham's fallen. We were followed by the Joker before Gotham fell.
นี่ แคทวูแมน โอเคนะครับก็จะทำ quest และก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับ ประมาณนี้นะครับ
He's all set up in the medical bay.
โอเคครับใครอยากจะมาเสพ
What was she doing leading a group of civilians?
เนื้อหาของซูเปอร์ฮีโร่ ในแนวของเกม
My friend thinks she should
กึ่งกับเนื้อเรื่องนะครับ ก็ เชิญโหลดมาเล่นกันได้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ เจอเกมดีๆ เกมใหม่ๆก็จะเอามาแนะนำกันแบบนี้เหมือนเคยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ ผมสวัสดีครับ